สวัสดีค่ะ ป้าจะพาไปดูเห็ดในตลาดฝรั่งใกล้ๆอพาร์ตเมนต์ เห็ดชนิดแรกค่ะ เขาวางขาย2ครั้งแล้วนะ แต่ครั้งนี้ไม่สดเท่าไหร่ค่ะ คงวางมาหลายวันแล้ว คือเห็ด lion's mane หรือแผงคอสิงโต เขาจะขายปอนด์ละ 24 เหรียญ 95 เซนต์ แพ็คนี้ชั่งตามน้ำหนักราคา 6 เหรียญนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นเห็ดออร์แกนิก แล้วก็เป็นผักออร์แกนิกค่ะ ต่อมาก็จะนี่เห็นไหมคะ หัวเล็กๆ ที่บ้านเราก็มีบ้านเราเรียกว่าเห็ดหัวลิง กินแล้วเขาบอกทำให้ความจำดีนะคะ นี่เป็นเห็ดชิทากิค่ะสีน้ำตาลเนี่ย นี่เป็น Hen of the Wood ก็ยังวางขายอยู่ เขาเริ่มเอาเห็ดนี้มาขาย 3 ปีแล้วนะคะ แสดงว่าคนนิยม ก็วางขายทั้งปีเลย เพราะว่าเป็นเห็ดจากฟาร์ม เขาจะขายปอนด์ละ 21 เหรียญ 99 เซนต์แพ็คนี้ก็ 4 เหรียญ เขาจะขายตามน้ำหนักค่ะ เป็นเห็ด Hen of the Wood เขาจะเรียกไมทากิ ไมทากิก็ได้ Hen of the Wood ก็ได้ เนี่ยค่ะ ช่อเล็กๆ มาจากฟาร์ม มาจากฟาร์มนะคะ เนี่ยเป็นเห็ดชิทากิอร่อย อันนี้ป้าไม่รู้ว่าคือเห็ดอะไร ไม่ได้ใส่ใจจำนะคะ ก็เลยจำชื่อเห็ดไม่ได้ แต่สีน้ำตาลนั้นคือเห็ดชิทากิอร่อย ป้าชอบกิน ต่อไปเป็นฟักแม้วหรือมะระหวาน ตอนนี้รู้แล้วที่ป้าไปดูนั้นจะดูว่างอกต้นขึ้นมาอีกไหมฮะ ปลูกง่ายมากแค่เอาซื้อมาเอามาวางไว้เดี๋ยวเขาก็งอกเป็นต้น แล้วก็เอาไปลงกระถาง ต่อไปก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ ป้าลืมดูชื่อ เห็นมันเหมือนพุทราเลยหยิบมาให้ดูค่ะ แต่ของในตลาดนี้จะค่อนข้างแพงค่ะ อันนั้นก็เป็นส้มเปลือกแข็ง ส่วนลูกนี้สิ เหมือนมหาด เหมือนบักหาดทางบ้านป้า อันนี้เป็นเขี้ยวสิงโตนะคะกำละ2เหรียญ99 เซนต์ก็คือแดนเดไลออนค่ะ นี่ มีขายด้วยนะ ส่วนหัวเนี้ยก็คือหัว celery บางคนเอาไปทำส้มตำแทนมะละกอ แต่ป้ายังไม่เคยลองซื้อมาทำ นี่เป็นมันแก้วมาวางขายครั้งแรกในตลาดนี้นะ ตลาดจีนจะวางขายไปทุกวัน นี่มาดูหัว เมื่อก่อนป้านึกว่าชื่อว่าหัว turnip แต่ตรงข้างกล่องเขาเขียนหัวอะไรก็ไม่รู้ มีคนไทยเอามาทำเป็นส้มตำให้ป้ากิน ตอนปีแรกที่ป้ามาอยู่บ้านเมืองนี้ มันก็กรอบอร่อย แถมยังมีกลิ่นคล้ายกระเทียมด้วยนะคะ แต่จำได้ว่ามันมีกลิ่นเหมือนกระเทียมจริงๆ นี่เป็นแผงผักและเห็ดที่ไม่ใช่ออร์แกนิกนั้นเป็นเห็ดมันปูแพงนะคะ มันปู นี่เป็นเห็ดนางรมทอง สีไม่สวยเพราะวางนานแล้ว ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ